สี่ลูก
ห้าลูกสามลูกเขาไม่ซื้อต่ำกว่าสามลูกลูกค้า
จริง พี่จ๋างาน ยู เอสป้ายเนี้ยที่หนูเอาเข้า
รหัสพันขาด
ฮะ
มาขายทุกตัวเลยนะน้องพลอยจะจะจะมันเป็นประมาณ
ใช่
บี ซี เนาะพี่
ค่ะ
ถ้าถ้าพี่อยากได้หัวเยอะๆเลยอ่ะกะแบบว่าขึ้นขึ้นงานหัวล็อตแรก ขึ้นราวล็อตแรก หนูว่าพี่เบิ้ลไปประมาณสองลูกกำลังดี
ต้องดูก่อนว่าเป็นงานอะไรไม่มีเป็น
เพราะว่าบางงานเนี่ย ราคามันดีอย่างเช่นสเวตเตอร์ มันจะอยู่ลูกละแค่เจ็ดสิบตัวเนาะสเวตเตอร์หนูเจ็ดสิบตัวพี่เอ่อฟันไปสักสองลูก ก็จะอยู่ประมาณห้าพันสอง ห้าพันสองแต่ถ้าเป็นเบอร์เบอร์แรงๆเบอร์ เอ เอ เลยอ่ะพี่แล้วสกรีนขนาดนั้นอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่สองเก้า
ราคานี้พี่พี่ทำไม่ได้แน่นอน ราคานี้ปล่อยไม่ได้แน่นอนอ้าวอันนี้ไม่ใช่ hood ไม่ใช่ hood
เออมันไม่มีมันไม่มีรหัส
ไม่ใช่สเวต
อ๋อโอเค
อยากให้เปิดดูว่ามันเป็นอะไร
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ว้าย
น่ะ
แม่อันนี้กระสอบเออเป็นแบรนด์ เดี๋ยวดูก่อนว่าใช่ตัว
ใช่
ยู เอส ศูนย์หนึ่ง หรือเปล่านะ
อืม
แม่นะ อันนี้อันนี้เปิดมามันไม่มีป้ายเดี๋ยวหนูเปิดเช็คงานเลยแล้วก็
ศูนย์หนึ่งไม่มา นี่ตัวแอดพลอยเสียดายแขนขาด
เดี๋ยวหนูตีรหัสนี้สวย
แต่แขนขาด
ไนกี
จริงเหร้อ อุ้ยมีแขนขาดเนี่ยแม่หนูบอกเลย
อุ้ย
มันเป็นงานเกรดประมาณ บี ซี พี่ เกรดประมาณบีซีลูกค้าอาจจะต้อง
ผ้าร่มร้านแบรนด์
ดี ไอ วาย ต่อ นะ จะเย็บเพิ่ม ตัดแขน ติดอาร์มนะคะ เออ ซ่อมยังไงก็ได้ ถ้ามีตัวขาดแบบนี้นะ ถ้าเจอไปนะแม่นะ เออ ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าเกรดมันเป็นประมาณนี้แหละที่น้องพลอยบอกประมาณ
รวมเนื้อผ้า
บีซี เออ บอกลูกค้าก่อน บอกลูกค้าก่อน
เนี่ย
เน้นลุ้นงานตัวหัวแตกๆ หัวโดดๆ นะคะ งานตัวสวยทำราคาได้ อันนี้น่าจะ
คิดว่ามันเป็นศูนย์หนึ่งหรือศูนย์สี่
แบรนด์ทั้งหมดเลยปะ
มีตัวไม่แบรนด์ด้วยแอดพลอย
ศูนย์สี่คืออะไรอ่ะพี่สาว
ไอโปโลทอมมี่สไตล์
อ๋อ
เจ็ดรวมค่ะแบรนด์
มันเหมือนศูนย์สี่ไหมมีผ้าคอตตอนผ้าลูกฟูก
The North Face อันนี้
ใช่ผ้าคอตตอนผ้าลูกฟูก
พูม่า
เนาะคิดว่ามันเป็นศูนย์สี่นะ
ฟูมาก
ให้
ให้ศูนย์สี่ไปเลยแล้วกันแต่มันเป็น
เหมือนศูนย์หนึ่งมากกว่า
หรอ
อืม
ศูนย์หนึ่งหรือพันหนึ่งศูนย์หนึ่งอะไรนะ
เหมือนศูนย์หนึ่งมากกว่าเพราะว่าพัดลมเยอะนะคะ แต่ว่าให้ราคาพันเก้า
อืมข้าวใส่ทับได้
ให้ราคาพันเก้าปะ
อ่ะ
แม่
นี่โปโลค่ะ
มันไม่มีป้ายมา อันนี้หนูบอกตามตรง ไม่มีป้ายมาหนูตีไม่ออกว่าจะเป็นตัวโปโลทอมมี่หรือว่าจะเป็นตัวอ๋อพัดลมแบรนด์นะคะ
อ่ะอันนี้โปโลค่ะ
เออ แต่ว่ามันน่าจะอยู่ประมาณห้าสิบตัวแล้วกันเนาะ
ไม่สวยจัง
เนี่ยยู เอส Polo พี่แนวแนวกันหนาว ถ้าศูนย์หนึ่งจะเป็นงานกันหนาวอย่างนี้นะคะเนี่ย
ค่ะพี่รีบอกค่ะ
รีบอกจ้ะจะเป็นแนวกันหนาวแบรนด์ล้วนพี่ค่ะ หนูตีให้ห้าสิบตัวนะ ไม่แน่ใจถ้าเกิดจริงๆ
จ้ะ
ถ้าเป็นถ้ามันเป็นมันมีรุ่นเจ็ดสิบตัวกับรุ่นห้าสิบตัวนะคะ
ใช่
อันนี้หนูว่าน่าจะเป็นรุ่นห้าสิบตัวพี่
ห้าสิบ
ป้ายมันไม่มี
อ่ะ แชมเปี้ยนค่ะ
น่าจะเป็นรุ่นห้าสิบนะคะ กันหนาวแชมเปี้ยนอุ้ยแชมเปี้ยนแต่ป้ายเก่านะ
อ่า
ป้ายวินเทจนะแม่
ใช่เป็นงานป้ายเก่า
ลูกรีวิวนอหนูศูนย์หนึ่งค่ะ
นี่ เอาพันเก้า
ส่งฟรี
ส่งฟรีไปนะคะ
เออคุ้มๆเลย
ไม่เก็บของไม่เก็บของนี่โคลัมเบีย
ไม่อยากเก็บของ
อุ้ย
อันนี้จะออกกันหนาวทั้งนั้นเลยนะ
ค่ะ
แต่จะมีติดทรงกั๊กมีติดทรงเออ
นี่แอดพลอย
อุ้ยน็อต
สวยมาก
แม่ นี่ น็อตเอ็นจ้ะ ลูกค้า Feel แบบกันหนาวบุนวมนะคะ น้องตีให้ห้าสิบตัวพี่ นอนหนูศูนย์หนึ่งเนาะนะคะ
ลูกใหม่กันทำรหัสลูกให
เอซิกค่ะ
โอ้สวย
ม่
เอซิกเอซิกเอซิกไนกี้จ้ะลูกค้าคลาทรงกันหนาวแล้วแบรนด์ออกจัดเต็มมาก
อาดิดาสจ้ะ
ซี เค
รีวิวโซเอาค่ะอ่ารีวิวโซเอาลูกใหม่นอนหนูศูนย์สอง
นี่นะโซเอาค่ะขอบคุณมากเลย
นี่ค่ะอาดิดาสค่ะ
เดี๋ยวเปิดอีกไหม
พันเก้า
เผื่อราคามันไม่เท่ากัน เออเผื่อราคาไม่เท่ากัน
ยู เอส ศูนย์หนึ่ง ทำงาน ยู เอส ทำงานแบบสาว
เออมาเจสติกมาเจสติกอันนี้ผ้าล่มสวย นี่ แบบนี้เลยแม่
อุ้ยนี่แชมเปี้ยนใหม่เหรอไอ้พลอย
แชมเปี้ยนค่ะ สีสี
เนี่ย สีสีของ
สวย
โอ้ยแม่ใครจะเอาเคซี่แจ็คเก็ตตัวแรกไปเอาเลยนะสองพันห้าสวย
แชมเปี้ยน ใช่
สวย อันนี้ลูก
นะคะอุ้ย
ลูกเปิดแบบเออมันไม่มีป้ายนะแม่มันไม่มีป้ายนะ
อาดิดาสน่ารักจังตัวนี้
เบอร์นี้ไม่มีป้ายก็ต่อไป
อาดิดาสแบบบุบุมา
แต่แม่จะได้งานตามที่โชว์ เนาะประมาณนี้อ่ะหนูเก็บเลยนะ ลูกนี้หนูปล่อยให้พันเก้าเดี๋ยวไปดูลูกใหม่ เดี๋ยวเราเอาลูก
จ้ะ
ได้ค่ะ
ใหม่มาเปิดอีกนะแม่
ไปต่อ
นะคะเนี่ย โอ้โห สวยเลย
โอ้โห งานปัก
อุ้ยโปโ
โลโก้
โปโ
ล
โปโล
ล แล้วป้ายแบบว่าใหญ่มาก
สวยเลย
อุ้ยข้างหลังแบบสวยมาก
รอยัลโปโล
เออหลังสวยมาก คอป้ายนี่โลโย่เต็มที่เลย แม่ เก็บนะลูกนี้ ใครได้ไปโชคดี นะคะ ราคาพิเศษเลย เดี๋ยวเปิดให้อีก ยู เอส ศูนย์หนึ่ง ยู เอส ศูนย์สี่ โปโลทอมมี่รอเลย
ค่ะ
ลูกค้า